มีใครทำข้อมูลแบบนี้อยู่บ้างครับ อยากได้เฉพาะคอลัมน์ที่เราต้องการ มาใส่ชีตใหม่ ถ้าข้อมูลมีการอัปเดต อยากให้อัปเดตเลย ขอแชร์ไอเดีย โดยใช้ฟังก์ชัน
choosecols.
พิมพ์เท่ากับ
choosecols.
เปิดวงเล็บ เลือกข้อมูลที่เราต้องการ คอมมา ผมอยากได้รหัสพนักงาน ชื่อพนักงาน และราคาทั้งหมด คอมมา 6 คอมมา 7 และคอมมา 5 ถ้าข้อมูลมีการอัปเดต จะไปโผล่ชีตที่เราพิมพ์สูตรไว้ หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ สนับสนุนเราได้ที่แอปส้มเพียงพิมพ์คำว่า ICE 0078 ในนั้นมีสินค้าให้เลือกมากมาย ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนนะครับ
ถ้าชอบคลิปนี้กดติดตามให้ด้วยนะครับ หรืออยากสนับสนุนเราสามารถสมัครสมาชิกใน Facebook ได้ครับ